ตอบโต้ทันควันเพื่อไทยชี้แจง สามสิบ บาทรักษาทุกที่เกิดขึ้นด้วยการผลักดันของรัฐบาลเพื่อไทยในยุคของคุณหมอชลน่านไม่ใช่ยุคของคุณอนุทินหาใจความระบุแบบนี้นะคะบอกว่าหลังจากมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและก็มีคุณอนุทินเป็นหัวหน้าพรรคนั่งเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถึงแม้ว่าคุณอนุทินจะไปเชิญคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีอดีตรองนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้ที่บุกเบิกโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเข้ามาเพื่อจะมาเป็นที่ปรึกษาเสนอแนวทางในการพัฒนาระบบแต่การดำเนินงานในช่วงนั้นอยู่ภายใต้เครือข่ายโรงพยาบาลและหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขไม่สามารถจะเชื่อมโยงไปยังหน่วยบริการภายนอกได้อย่างแท้จริง จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นภายหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อคุณหมอชลน่านเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วขับเคลื่อนคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติมีนายกเศรษฐาทวีสินเป็นประธานมีคุณแพทองธารเป็นรองประธานและมีคุณหมอชลน่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการชุดนี้ด้วยคือคณะกรรมการชุดนี้ได้มีการแต่งตั้งไปเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เริ่มดำเนินนโยบายนำร่อง สี่ จังหวัดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด